เล่าให้ฟังหลังจากติดแอร์ใหม่ ไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรียกได้ว่าเป็น first impression สัมผัสแรกหลังจากติดแอร์ใหม่ก็แล้วกันคลิปนี้ เมื่อคืนโพสต์ไปในเพจ Facebook ว่าติดแอร์ใหม่แล้วเรียบร้อยมี Wi-Fi เอาเข้า Home Assistant ได้นะครับหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาถามเข้ามานะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าว่าติดแล้วเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็วิธีการเอาเข้า Home Assistant นะครับ ส่วนการใช้งานระยะยาวเนี่ย เดี๋ยวอาจจะทำคลิปอัปเดตออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ขอใช้ไปสักเดือนหนึ่งปีหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ วันนี้มาเล่าประสบการณ์ครั้งแรกกันก่อนนะครับ ผมติดเจ้าตัวนี้มานะครับ Daikin zetas Inverter นะครับ zetas คือเป็นชื่อเรียกหรูๆของเขานะครับ แต่ model name จริงๆของเขาเนี่ยก็คือตามนี้เลยนะครับ หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ หมดมาประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับ รวมค่าติดตั้งรวมทุกอย่างแล้วเนี่ย จบที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับ แล้วถามว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนแอร์นะครับ ทั้งที่ก็มีแอร์เดิมอยู่แล้วนะครับ แอร์เดิมของผมเป็น Mitsubishi Fixed Speed นะฮะ ซึ่งมันก็กินไฟดูเดือดในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น แอร์ inverter นะครับ ก็คือเป็น Daikin zetas ตัวนี้นั่นแหละ นี่คือเหตุผลแรกนะครับ ก็คือประหยัดไฟ กับอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ก็คือเจ้าตัว zetas เนี่ย มันมีโมดูล Wi-Fi มาในตัวเลยนะครับ ดังนั้นการที่ว่าคุณจะเอาเข้า iot เข้าอะไรเนี่ย คุณไม่ต้องไปซื้อโมดูลแยกนะครับ ก็คือใน Daikin รุ่นเก่าเนี่ย คุณซื้อแอร์คุณได้แอร์นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะได้ต่อ Wi-Fi ได้ต่อแอปได้ คุณต้องไปซื้อโมดูลมาใส่เพิ่มเอง ซึ่งราคาประมาณ สองพัน ถึง สามพัน นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ติดปุ๊บเปิด Wi-Fi ที่ตัวมันใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรยังไงได้บ้าง ไอ iot ของมันเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันมีแอปของ Daikin เองนะครับ ก็คือใช้แอปของมันได้เลย ถ้าใครจะไม่เข้า Home Assistant นะครับ ส่วนวิธีการต่อก็คือเนี่ย เปิดดูในคู่มือได้เลยนะครับ ว่ามันต้องกดรีโมทกดอะไรยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากตัวนี้นะครับ แต่ผมจะไม่รีวิวแอปเดิมของมันก็แล้วกัน ผมจะมาให้ดูใน Home Assistant ของผมนะครับว่ามันเอาเข้าแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่มาดูกันนะ เอามาดูวิธีการเอาเข้าก่อนนะครับ วิธีขั้นแรกเลยนะครับ ก็คือเอาแอร์ของคุณต่อกับ Wi-Fi บ้านนะตามคู่มือของ Daikin ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับทำตามคู่มือให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ คุณเข้าไปดูในเราเตอร์บ้านของคุณนะครับ มันก็จะมีแอร์โผล่ขึ้นมานะครับ เนี่ย อันนี้ของผมต่อแล้วเห็นไหมเรียบร้อย มีรูปแอร์มีอะไรขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็จะได้ ไอ พี address ขึ้นมาครับ นี่ ไอ พี แอร์ของผมนะครับ สิบ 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 สอง สี่ สี่ ตัวนี้นะครับ พอได้แล้วนะครับ คุณก็ fix ไอ พี ให้มันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเลขมันจะเลื่อนนะครับ แล้วมันจะแบบว่าบางวันมันจะคุมไม่ได้นะครับ ก็ fix ไอ พี ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับ กลับมาที่ Home Assistant นะครับ วิธีการเพิ่มแอร์เข้าไปนะครับ ไปที่ล่างซ้ายตรงนี้นะครับ Configuration กดมาที่ Integration นะครับ แล้วกด Add Integration ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ Home Assistant เนี่ย มัน support Daikin แบบ Official นะครับ คุณก็หาไปได้เลยว่า Daikin นะครับ นี่ Daikin เอ ซี ขึ้นมานะครับ ก็กดขึ้นไปนะครับ ทีนี้มันจะถามเรา สาม อย่างนะครับ อย่างแรกคือ host อย่างที่ สอง คือ เอ พี ไอ key อย่างที่ สาม คือ password เราไม่ต้องสนใจ เอ พี ไอ key กับ password นะครับ มันเป็นของรุ่น แอร์ ต่างประเทศนะครับ ของไทยเราเนี่ยใช้แค่ host ตัวบนนี้ตัวเดียวนะครับ ก็คือเอาเลข ไอ พี จากเราเตอร์ของเราเมื่อกี้นะครับ ไอตัวเนี้ยมาใส่ในนี้นะครับ แค่นี้แล้วกด submit ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมเอาเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็จะโผล่มาตรงนี้นี่เห็นไหม สิบ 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 สอง สี่ สี่นะครับ นี่มาแล้วนะครับ แล้วถามว่าเอาเข้ามาแล้วดูอะไรได้บ้างนะครับมามาดูกันนะครับ นี่ ด้านซ้ายนี้นะครับก็คือควบคุมอุณหภูมิปกติเลยอ่ากี่องศาก็ตั้งไปนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับ ซึ่งโหมดมันเยอะมากนะครับ มี heating ด้วยนะครับ ซึ่งในไทยไม่มีนะครับ ตัวนี้มันเป็น template ที่แบบว่าเขาใช้กันทั่วโลกนะครับ heating cooling dry fan แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรากด สาม จุดขึ้นมานะครับ มันก็จะคุมเพิ่มได้อีกก็คือมีนี่โหมดเรื่องโหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็มี preset นะ preset นี่ก็คือพวก powerful พวก away ที่มันเป็น I ของเขานะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ คุมพัดลมได้ แต่สิ่งที่หายไปอย่างหนึ่งครับ ก็คือมันคุมสวิงไม่ได้ครับ ยิ่งในตัว Zetas ครับ มันจะสวิงได้ สอง ทิศทางกล้องไม่โฟกัสนะครับ ก็คือขึ้นลงเหมือนแอร์ปกติทั่วไป แล้ว Zetas มันจะคุมซ้ายขวาได้ด้วยนะ ปัดลมซ้ายขวาได้ด้วย แต่ใน Home Assistant เนี่ยมันยังไม่สามารถคุมได้นะครับ ก็คือได้เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะครับ แต่มันจะมีสิ่งนี้เพิ่มเข้ามาให้ครับ สิ่งที่รีโมทแอร์ไม่มีนะครับ ก็คือค่าที่มันอ่านออกมาได้นะครับ มีอะไรบ้างนะ มีอุณหภูมิภายใน ความชื้นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิภายนอกนะครับ แล้วก็มีตัวสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ ก็คือเอาไว้ปิดเปิดตัวไอออนของเขานะครับ สามารถคุมในนี้ได้เลย แล้วก็อันสุดท้ายนี้ครับ อาจจะดูลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ คือความเร็วของคอมเพรสเซอร์ครับ อ่า อย่างที่ผมบอกไปว่า แอร์ inverter เนี่ยมันสามารถปรับความเร็วความแรงคอมเพรสเซอร์ได้แบบว่าละเอียดมากๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะเอามาแสดงค่าด้วยนะครับ เห็นไหมว่านี่นะผมซูมให้ดูนะครับ นี่เห็นปะอันนี้เปิดแอร์ใหม่ๆทำงานแบบสุด <laughs> ทำงานแบบเต็มที่นะครับ แล้วพอห้องเย็นมันก็แบบลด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 ลงมานะครับ แล้วก็นิ่งๆอยู่ประมาณนี้ อันนี้ผมเร่งนิดนึงผมร้อนนะครับ แล้วก็เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือ inverter นะครับ แต่ถ้าเป็นแอร์ธรรมดาคือปิดศูนย์เปิดร้อยปิดเปิดปิดเปิด มันเลยรู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือค่าที่มันเอาเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะมีคนถามว่าอ่ะถ้าเกิดเรากดรีโมทแบบเนี้ยนะครับ มันจะเร็วแค่ไหนนะครับ มันจะเร็วแค่ไหนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เห็นไหมว่าผมตั้งไว้ที่ยี่สิบหกนะครับ อันล่างนะครับ อันเล็ก อันบนคืออุณหภูมิปัจจุบันนะครับ ผมตั้งไว้ที่ยี่สิบหก ผมจะลองกดรีโมทนะครับ ไปยี่สิบเจ็ดดูก็แล้วกัน อ่ากดไปยี่สิบเจ็ดนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาทีในนี้ถึงจะเปลี่ยนนะครับ ระหว่างมันเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะให้ดูอีกหน้าหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันดูแบบไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ ผมก็เอามาจัดเรียงใหม่ให้เป็นแบบนี้นี่นะครับ ให้ด้านบนนะครับมีโหมดแค่ที่เราใช้นะครับก็คือเอามาแค่สี่อันนะครับไอ้พวกทำความร้อนมันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอามานะครับอันนี้ก็คืออุณหภูมินะครับ ที่เราตั้งอันนี้คืออุณหภูมิปัจจุบันและด้านล่างนี้ก็คือเป็นเซ็นเซอร์อื่นๆที่มันเรียกค่าออกมาได้นะความชื้นอุณหภูมิความเร็วคอมเพรสเซอร์แบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังยี่สิบหกอยู่นะมันยังไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเราสั่งจาก Home Assistant ไปที่ Air อันนั้นอ่ะจะทันทีเลยนะครับคือกดในนี้แล้วก็จะทันทีเลยนะครับกดแล้วไปเลยแต่ถ้าเกิดสั่งจาก Air กลับมามันจะช้านิดนึงนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะใช้ Home Assistant เนี่ยแหละสั่งนะครับรีโมท Air ตัวนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า มัน automate อยู่แล้วอ่ะเหมือนผมเดินเข้าห้องมาไฟเปิดแอร์เปิดทุกอย่างคือเราแทบจะไม่ต้องแตะไม่ต้องกดมันอยู่แล้วไงผมก็เลยไม่ได้ใช้รีโมทมันสักเท่าไหร่นะครับตอนเครื่องเก่าผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกันทีนี้อีกส่วนหนึ่งคือการกินไฟครับ inverter ประหยัดไฟประหยัดไฟจริงครับในระยะสั้นนะครับเท่าที่ผมติดมาวันหนึ่งเนี่ยเห็นเห็นผลในระดับหนึ่งเลยนะครับให้ดูกันตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือกราฟการกินไฟของห้องผมนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ออกมาจากแอร์นะครับมันไม่ได้ออกมาจากเซ็นเซอร์ในตัวแอร์นะครับคือห้องผมเนี่ยมันมีตู้คอน sumer ที่ผม ดี ไอ วาย เล่นนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะก็คือสามารถวัดไฟวัดการกินไฟทั้งห้องได้นะครับมีไอตัวสีฟ้าๆเนี่ยตัวนี้เห็นไหม ไอ้ที่ไฟมันแวบๆอยู่เนี่ยนะครับก็คือวัดการกินไฟทั้งห้องเลยนะครับเอาเข้า Home Assistant ได้เหมือนกันนะครับถ้าสนใจอาจจะทำคลิปเร็วๆนี้นะครับทีนี้ มาดูการกินไฟกันนะครับอ่ะกลับมา อันนี้คือแอร์เดิมของผมนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับเนี่ยเห็นไหมช่วงที่มันทำงานนะครับมันก็จะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้คือช่วงที่มันตัดนะครับมันก็มีคอมพิวเตอร์มี network มีอะไรของผมอยู่นะครับเนี่ย มันจะประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้มันตัดมันทำงานมันตัดมันทำงานแต่ แอร์ใหม่ครับนี่ครับ วันนี้เลยเห็นไหม อยู่เฉลี่ยนะครับเจ็ดร้อย แปดร้อยวัตต์แค่นี้เองนะครับมีช่วงที่แบบว่าเปิดใหม่ๆมันเร่งขึ้นไปนะครับพันกว่าวัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เนี่ยแต่พอห้องมันเย็นแล้วมันก็ประหยัดไฟในระดับหนึ่งเลยนะครับทีนี้มีอีกหนึ่งหน้าครับหน้า Energy ครับนี่หน้าใหม่ของ Home Assistant นะครับ การกินไฟนะครับแอร์ใหม่กินประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นี่ช่วงเที่ยงเที่ยงเลยเนี่ย สิบสองศูนย์ศูนย์ นะครับกินมา ศูนย์จุดแปด หน่วย ศูนย์จุดเจ็ด หน่วย ศูนย์จุดแปด นะครับอันนี้ผมเร่งขึ้นไปนิดนึงมันเลยกินเยอะนะครับอันนี้ก็ลงมาละ ศูนย์จุดแปด อ่ามาดูแอร์เก่ากันบ้างครับแอร์เก่าผมแมปแมปนี่นี่คือแอร์เก่าของผมครับ หนึ่งจุดเก้าห้า หน่วย หนึ่งจุดแปดเจ็ด หน่วย หนึ่งจุดเก้า คือเกือบเกือบสองหน่วยครับเรียกได้ว่าแค่นี้ก็เห็นผลแล้วว่ามันประหยัดไฟนะครับ เดี๋ยวผมใช้ไปสักพักแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนะครับรอให้พวกนี้มันเก็บข้อมูลได้เยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาเทียบกันแล้วก็มาเทียบบิลค่าไฟด้วยใช้ไปสักเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยแล้วมาเทียบดูซิว่าบิลค่าไฟจะลงจริงไหมนะครับแต่เบื้องต้นก็เห็นแล้วแหละว่าเนี่ยค่าไฟ การกินไฟมันลงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ ตอนนี้มันเปลี่ยนยังวะ เนี่ยเปลี่ยนละ กว่าจะเปลี่ยนนะครับ อ่ะ แต่ถ้า แต่ถ้าผมกดมันก็แต่เออ มันจะสาธิตยังไง เพราะว่า <laughs> อุณหภูมิมันก็ไม่ไม่สามารถวัดได้ดูได้ว่าเออเย็นแล้วร้อนแล้วนะครับ เออแล้วแหละโอเคนะครับ ก็น่าจะจบไปประมาณนี้ก่อน ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จากกันไปเท่านี้สำหรับวันนี้อย่าลืมทำไมต้องสำหรับวันนี้หลายรอบอะสำหรับวันนี้อะยังอีกสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ สำหรับวันนี้